คลังFIT ติดTREND
ชื่อนางเกยุราชัยนาพงศ์นะคะ เป็นนักวิชาการคอมพิวเตอร์ชำนาญการพิเศษ ศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศกระทรวงการคลังค่ะ ชื่อผลงานคือระบบบริหารการจัดการเรื่องราวร้องทุกข์ของสำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง ที่มาของผลงานนี้จริงๆเกี่ยวกับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์เป็นภารกิจของสำนักตรวจสอบและประเมินผล ทีนี้ทางสำนักตรวจสอบประเมินผลนะคะทำงานด้วยระบบแมนนวลอยากให้เปลี่ยนเป็นระบบดิจิทัลก็คือให้พัฒนาระบบเพื่อให้ ความสะดวกแก่ผู้ใช้งานทั้งประชาชนและส่วนของเจ้าหน้าที่และก็ผู้บริหารและอีกอย่างหนึ่งก็คือให้สอดคล้องกับโรดแมปของสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีว่าทุกกระทรวงรวมทั้งกระทรวงการคลังต้องมีการเชื่อมโยงข้อมูลร้องทุกข์จากประชาชนผ่านระบบค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เข้าร่วมโครงการคนคลังคิด Season 5โครงการนี้มีประโยชน์ต่อตัวเองหรือหน่วยงานยังไงบ้างคะ
ก็แน่นอนค่ะต้องมีประโยชน์อยู่แล้วค่ะส่วนตัวเองก็แน่นอนได้พัฒนาด้านของ skill ของเราโดยเฉพาะในด้านไอทีเพราะว่าเราทำงานด้านไอทีอยู่แล้วแต่ว่าอย่างแรกเราก็ได้มีการคิดวิเคราะห์ออกแบบระบบแล้วก็มีประสบการณ์ในการนำเสนอผลงานให้แก่คณะกรรมการนะคะสำหรับหน่วยงานแน่นอนเลยค่ะต้องตอบโจทย์ให้กับสำนัก ตรวจสอบและประเมินผลที่จะได้นำแนวคิดนี้ไปพัฒนาระบบให้กับสำนักใช้งานต่อไปค่ะ
สวัสดีครับสายป่านศรีสองเมืองจากกลุ่มพัฒนาระบบบริหารครับ เป็น MOF Matrix ครับ เป็นระบบแชทที่มีความปลอดภัยสูง เราดูแลควบคุมข้อมูลเอง ที่มาคือจริงๆ Line ไม่ใช่ระบบที่ดีในการทำงาน ฉะนั้นสิ่งที่ ดีกว่า ทำไมเราถึงไม่ใช้ประมาณนี้ครับ ก็ดีใจครับที่ได้เข้าร่วมโครงการคิดอย่างน้อยเราก็เป็น หนึ่งในเสียงเล็กๆที่อยากมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าใช้นวัตกรรมในที่ทำงานเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็ ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ดิฉันกนกพรเหมือนพิมพ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันกัญญาพัฒน์วุฒิประกอบค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะผลงานที่เรานำเสนอค่ะก็คือ ผลงานที่ชื่อ Project Ready Hub ค่ะ ศูนย์รวมข้อมูลโครงการพร้อมใช้ค่ะ
ค่ะ ผลงานนี้มีที่มายังไงคะ
คือจริงๆต้องตอบว่าผลงานนี้ค่ะเกิดจากปัญหาที่เราพบเจอจริงๆในเรื่องของการจัดทำโครงการต่างๆที่ทางเราเนี่ยค่ะได้รับผิดชอบซึ่งปัญหาที่เห็นเนี่ยค่ะมันก็คือจะมีความหลากหลายไม่ว่าจะเรื่องของการใช้เอกสารการใช้แบบฟอร์มหรือแม้แต่การเบิกจ่ายที่ผิดพลาดค่ะมันจึงทำให้เราเกิดไอเดียว่ามันจะดีไหมหากว่าเราจะรวมทุกอย่างเนี่ยให้เข้าใจง่ายให้เกิดความเข้าใจง่ายและอยู่ในที่ที่เดียวกันและยังสามารถที่จะแบ่งปันไปยังบุคลากรของสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังใช้งานร่วมกันได้อีกเพื่อให้ง่ายและสะดวกในการใช้งาน
ค่ะ บ้างคะที่ได้เข้าร่วมโครงการคนคลังคิด Season 5คิดว่าโครงการนี้มีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะก็จะมีประโยชน์กับสำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง เป็นการช่วยกระตุ้นให้เกิดการคิดนวัตกรรมค่ะต่างๆนะคะ ก็ทำให้เรามีการพัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชนก วัฒนาเลิศสุวัฒน์ค่ะ
สวัสดีครับผมสุพลจึงโอฬารครับผม
สำนักงานบริหารกลางค่ะ
ชื่อผลงานคืออะไรคะ
DTS ค่ะ เกิดจากค่ะ เราอยากพัฒนาระบบสารบัญเราให้มีการ up level ให้ทันสมัยเพิ่มมากขึ้นค่ะ คือของเดิมเราค่ะ เราชัดเจนอยู่แล้วนะคะ เราแค่ต้องการเพิ่มศักยภาพให้หน่วยงานเราอะค่ะ สามารถที่จะทันกับโลกในยุคสมัยใหม่เพิ่มมากขึ้นค่ะ โดยที่เราจะมีการ ลดการติดต่อผ่านโทรศัพท์ หรือการติดต่อการดำเนินเรื่องได้เองค่ะ เนื่องจากว่าเราได้สำรวจนะคะจากหน่วยงานหลาย ๆ กรมอื่นนะคะ เขาได้มีการทำแอปพลิเคชันพวกนี้แล้ว ดังนั้นเราก็เลยคิดว่าทำไมสปเราถึงไม่มี เราก็เลยอยากดึงประเด็นตรงนี้ค่ะมาพัฒนาให้หน่วยงานของเราค่ะ มีการศักยภาพ upskill เพิ่มมากขึ้นค่ะ ในด้านเทคโนโลยีให้ทันสมัยต่อนวัตกรรมในยุคปัจจุบันค่ะ โครงการคนคิด Season 5นะคะ มีประโยชน์คือทำให้ หน่วยงานของเราค่ะ มีความร่วมมือกันนะคะ คือปกติค่ะจะทำงานของใครของมันเนาะแบบแต่จริงๆอะเราอะคุยกันแบบเป็นมิตรแบบ friendly กันอยู่แล้ว แต่เมื่อเรามีการทำโครงการคนคลังคิดค่ะทำให้เราได้พูดคุยกันมากขึ้น
ผมกิติพงษ์เอื้อจิตธรรมครับ
ครับผมโภชนาถคุณศรีครับ
ค่ะณัฐกมลพงศ์พิสุทธิ์ค่ะ
การบริหารพัสดุด้วย Smart Locker ครับผม
ก็เกิดจากการที่การเบิกพัสดุภายในของเราอะค่ะ บางที การเบิกมันอาจจะ ตัวยอดที่เบิกกับตัวยอดที่คงเหลือมันไม่เท่ากันค่ะเราก็เลยการทำอันนี้ขึ้นมาเพื่อง่ายต่อการเบิกแล้วก็ลดการใช้กระดาษ แล้วก็ง่ายต่อการตรวจนับพัสดุค่ะ
ค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เข้าร่วมโครงการคนคลังคิด Season 5
เป็นการพัฒนาตัวเองนะครับผมว่ามีความคิดอะไรใหม่ ๆ ขึ้นมา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างน้อยวันนี้ได้เข้ามาเข้ารับฟังการ present แต่ละกลุ่มแต่ละงานเนี่ยก็มีไอเดียของแต่ละคนที่ทำให้เราแบบมีการต่อยอดไปได้เรื่อยๆครับผม
ต้องขอบคุณทางโครงการที่มีโครงการดีๆมาให้เราได้พัฒนาตัวเอง แล้วก็ เพื่อยกระดับองค์กรในอนาคตได้ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ พรพัฒน์ธัญญาเจริญค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุดารัตน์บัวจันทร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุทธินันท์ไทยประดิษฐ์
สวัสดีค่ะ ชื่อชติมาบุญแก้วค่ะ
ค่ะ พวกเรานะคะมาจากกลุ่มสารนิเทศการคลังค่ะ เป็นตัวแทนมา present งานในวันนี้ค่ะ
Smart Check-in ค่ะ หรือการเข้างานอัจฉริยะผ่านสมาร์ทโฟนค่ะ เนื่องจากเรานะคะได้เห็นปัญหาต่างๆ ของบุคลากรสปกค และสลกค นะคะ ก็คือเจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่อะค่ะ ก็คือประสบปัญหารถติดติดม็อบทำให้มาสแกนนิ้วไม่ทัน และที่สำคัญคือเครื่องสแกนนิ้วมักมีปัญหา ทำให้สแกนไม่ติด แล้วก็ไม่แจ้งเตือนด้วย ทางเราก็เลยลองคิดว่า ถ้าเราไปต่อยอดจากระบบ MOF Notify ในการสแกนใบหน้าผ่านสมาร์ทโฟน จะทำได้ไหมนะอะไร
ค่ะแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เข้าร่วมโครงการคนคลังคิด Season 5คิดว่าโครงการนี้มีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ถือว่ามีประโยชน์มากค่ะเพราะช่วยให้พัฒนาความคิดแล้วก็เพิ่มทักษะการทำงานเป็นทีมค่ะ
ก็ทำให้เรารักกันมากขึ้น
ได้แชร์ความคิดเห็นร่วมกัน
ใช่ใช่ใช่
คลัง FIT ติด TREND